อเอาข้ากขี่ไปหาแล้วกาดกลางคืนพี่น้นองไปกับผ่านตน้นเนาะสองคนเนาเนาะไปไปสนนองคนขึ้นหาสิลาะลงทางซีนพ <c oughs> ี่น้องเอ้ยโอ้นุ่งหลมาไปหลุนกัน ยังมาไกลเติบพี่น้อยแต่พบออนอมตัว้ึงเอาไปไหมนมันต้นก่อนที่นี่นยังทานผักตน้นผักต้นยังมามหลักโอ้ใบมองสาวสีเลยเฮตกอยู่บายมองปลายพี่น้องไปเี้ยเขาหาสีกบับมาหาถัานาในปมัน

มึงเดิมาตั two, <min> <corner> <s lam our ite> ้งแต่ได้อ <th> ย <pre> ู <s lam our ite> anyway ่ประมาณ2ชั่วโมงประมาณ2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงแล้มาพบเห็นอบตัวนึงแต่เอาบ่ได้เออบัดบ่หิกนะพบตัวเดียวก็เอาบ่ได้ซ่บต้นลงก่อนาจเฮาจังยางกลับพุ่นแล้วมไปไปต่อเนาะ ก็จะให้พันต้นยางก่อนบานลองเปลี่ยนกันยันว่าให้เหนมันเอาหายแล้วยังเอาไปเปลี่ยนกันยางอีกบานนี่ นอนเอออเขน่อนอนองนี uh, ่เนาะกระปอบล้ายนี่กระปอม ฝ<ส>น,นตกอ, um. อ้อาวเจ้าสีห้งจะน่าตดเนาะฝนตกห้งเวิแเนี่เฮอเมยยๆๆๆยอเมยอกาไปตาสีมันกับโบมันเนาะได้ไหมสีนอนไปได้หรือล่าฝนตกเนี่ยเี๋ยเรมรุนกันแล้วเาล่ ส่องมองามสินะ้่ามาดูนี่กเลยเมาลูเมือนเสาอะไรพี่น้องกัว่าดิบ่อด้พบอยู่แต่เอาบ่อด่เนนี่แหละสิฮะพบคนก็ไใด้เดียวเลยเป็นแนวนี้เป็นแนวนี้ วัวตนั่นคือเป็นแนวนี่ฮะพันุนกันแล้วพันเเสากันแล้วมันหรือว่มันกันดิสบายตื่นเสากันกำลังตื่นนอนว่าวินอนคืนไปกันได้สะพานขัาไปมันหรือปล่าไปล่ะ อย่างไรเจ้งแล้นะนะพูนหน่พอยเลยนะพนเนาะฟันมบบพนพอดมากไปไพูฟันค่ะดิบาจะอง้่สัญญาว่าปเลือๆเลยไป ฝนตกนองไม้บาเดเลยไอหลอดเสาให้งโอ้สิดปดผลแล้วครับนี่โอแห้งได้แบบดู ฝาคน่าฝนมาพี่น้องเ้ยขับเศร้ามาเนี่ยยังบม่ได้ยัยยงแหละเบิ่งขับเลยดูฝนะิ่แหละฝนมันมเห็นได้ก็ลิ่งเลยมิตรสิกลับมาขับนละบไดเปียกเปียกเ,ยกเยกบุหลอดบนหลอดอยังไต่ไฟกังว,าานนวิน้เลยนเลพุนตกฝนตก แนวแหละบมดกอ่ะล่ะป๊บผลป๊บผลเลยได้ยังแล้วมึงอนี้กันแน่นี่เบิ่งคักแล้วนี่ต้นมันสิซวยแท้เนาะแต่คืดนี่อ้าแต่ใครแต่หามีพัยยากโอ้มันมาอ่ามาปบน้ําก็บ่ทัดป๊บป๊บผลนี่อือน้ําขังเลย เด็ก้วนกกกมีอ่แลมาแล้วพบยังนงินวะเต้นกับไปไปพนตกหัวแรลดเลยเลยมาแล้วจะได้ขืนน yes> ี่ฮะคือว่าพมพบคือกัน

เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเผ็ดแห้งเฮ็ดแห้งจ <c oughs> ังกะเข้าปานองเบียดกินตำหมักแตงตอนเสาะบ่มีอาหารโตดมันนี่เว้ยฝนตกมาถอยแล้วมานตกดีเลยเหนื่อยเหงืโคตรหนาเลย

ตัวทีมงานทางยังอยู่นะครับห้าคิขวงห้าคิขวงหาของเครื่องปลาบังเณงังอยู่ในหุ้นเสพมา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 มันอยู่มันอยู่เออพัดติงมันมาคดมาดมาดโอ้ยสัตว์ไงสัตว์ไงตูบตย์ไงตู๊บห้มเรื่องลห้ามเปนร่องเฮ้า โอ้มูร้ายขนาดนั่นเหรอมันช่างจับเป็นเห็ดมีนูได้ไรแลละข้าเจ้ากินเขาแล้วกินเขากับตาหมักแตกไพ่ก็ฮายัง่ก็ไปได้ไพ่ฮ่ายังไปได้ฝนตกพักประบเต็กไปเขาเดียวกันเยียบมาเลยฝนตกห่วยอยู่ไปได้แล้วไปสนนี่ก็ใหม่นะโอ้ยย่ออยู่ปรับปรับปรับอู้ยไปแล้วอะเห็นเลยความลำบากไปป่าห่วย เป็นง,ง่ายเผื่อสีไดอาา้อาหารอาหารในป่าูดามเมงนงโอ้ยไปขปดเลปดตงนาะนโอ้ยพบเห็นอมบักบไงคืนทีมงานครับผคูคนเห็นอมขึ้นแต่เอาอะไร เป็นลำโล่เงินเสาเลป็นเงินใหญ่มีส่วนเลยมีส่วนอยู่หัวตะเชสาตันหอดหนึ่งหนึ่งมุก็กรับแขวบมาใส่เหลาะใส่ถึงยานเลยเนาะเป็นมูหยาบมูยังอีกเรี่ยงจนอากาศอากาศคืนจนหอดบ่ายบ่ายสองโมงปลายหอดถับกลับมาหอดถับคืนสองโมงปลายอยู่นอนลุกมาตอนเช้าเขามาปลุกปลุกไปต่อยไปต่อยฝนตกแล้วมันฝนอีก คอยเรียไใ้เงาใหม่น่ยน้่ยคนจะจักชอปในคีควงเอ้ยจะชอบแล้วบกินบ่ปีนกระหอกกับตาบหงกินอยู่บ่เอ้ยกินบ่ปีนกระหอกกับตาบหงกินยู่ต่าฮะบกินบ่ เอออยากวะมันเราอยากกะบให้ว่ากันเขากินขขาวแล้วเขากินขขาวก็ตำหมูแดงตำหมูแตงเลยได้กะเขาจะซ้ำคำไปนอนต่ออีกโอาไว้เมไหร่ไปป่าเขาซึ้งว่าเมื่อยเลยจะไปพื้นเลยยั่ไงลอยนะเขาบอกขั้นมาข้างหน้าข้าวหัยืนนอนกับวัเป็นยังไงนอนเมื่อยไงถึงนอนทั้งรับทั้งพันนอนโมว่ามาโจ้ยมาเจอันเห็นกับโวก็โวก็นอนแห้งนั่งขึ้นนั่งขึ้นกูหลบกูนั่ง แล้วกินก่อนเขาเนาะก่อนเนาะอยู่ป่านเนาะทาอไรเลยมันจะจงไว้ให้จงให้เขากินแล้วตอนผักควนก็ได้ยังไปเนี่ยมันแล้วเอยโอ้ยเมื่อตะคนนั่งตะคนเนี่ยต่อใหม่ให้กูจุดหยาดมูย่องมากอเลี้ยวหนาเลี้ยวหลังญาติเลยจะบอกว่ามูส่วนใหม่เหมือนตุ่มกูท่วงยังนู่นนกนะไบ้านกกระแทกนกกระแทก หมดแลบุนน๊มหดแล้วสองคนกินจะเอิ่เเข้ากับไก่้แท้กินข้าวหมอนเหรอข้าวหมอนข้าวสองคนกับพัเติงทิมง,งานก็จะเข้าไปห้าม,มขี่ควงกับมังแรงตัดเ<ใ>น,นงะดง กินน้ำเขาเลยเธอรึงได้จำมกแปงจำกงจำกินประมาณสองสาคำไปนอนต่ออีกบอกไว้อยู่นอนขึ้นไปยยงนขอดเกือบเกือบสามโมงนอนขึ้นบอจะไปเปล่าหนมซึกว่าเมื่อจะยุดรถผมก็คอยอนอนก้อนนจะยยงกินกุ้งใหม่เลยจะยงต้งเลีนเจ้าเสืยลมแต่ระวังรถยุดรถเดี๋ยเสียงปากเอ้เสียวอยู่ใหน อะไรเต่าได้ปดิอยไหอยซองขาาไปได้กินข่าซองขาเลยองข่ากบตักแตงตักแตงรับตักแตงอล่าเนเห็นบอกกิกระหอกเลยอือือลืยอือหอยอือโอ้โยังไงก็ต้งมาห่อนฮะกินเด้ท่าทาเขาจ้องไว มันสิจองไว้มันโอแน่วมาแล้วโอแทนเนี่ยขัผู้ชายตดใส่แหงโอไว้ขันผู้สา่าตดใส่แหงหอมตาบหูที่นี่เลยนั่นกเฮ้ยป้เอาน้ำมใ่ซาปาโคลน่้โอ้ผเช่าหั่นาเป็นยงน้งเน่างหอมตด่าัผู้ชายไปไกลกับอะไแต่ไลยเติมว่าขี่ขวงฮะเอานตดสเอาจากซิบสอบไปด้วยมื่อเ้อจังได้ล่ เตคร์ใช่ไหกรเพินมือกัน้พอกินแล้เปลี่กับอกกับตําเหมือนกันเลยให้ใหม่นะนี่แล้วกินกินเลยได้สคนกินได้แล้วได้ตัรกสามเทที่คนย่างเลย่ย้ันจะดีด้น่นอนกับเอากนเออแต่นอนอลมากันก่อนกันแล้วเพิ่ โอ้มันบก้นเนาะมะกลีกนเกลีกนเลีกเมไลมูหลยังพามี่บดมาเนาะนมีไปผู้เดียวเลยไปผู้เดียวเลยได้ไปแต่เ่เติมเอกินหร่ามาปีกหอกับอุนทำมังหงกิ่กินเลยโอเคันลันเอาผักแผวมาห่อะนะกินเกลือไหลักินเกลือผักแผวเนาะพันเมเลย ตำมาหุงปิ่งกระหอกสุดยอดเลย,ยลใครกลัวปิ่งไก่เนาะและการหายอยู่หากินเนื้ว่าน้อ,อ,องชายพันประหลาด น่งขิงนองขิ่น่งหรือบอตลกคืนสายผับา้นกันลายเนาะต้นกันลายเนาะต้นกันลายเนาะต้อกันลายเนาะต้นกันลายเอาะต้นกันบายเนาะต้นู่นลายเนาืต้นใันลายเนาะต้นกันลายเนีะ คนก็คือไผเนาอายจกบอกหนึ่งยิ่งเป้ดอนะคนตรงนี้บอกนะคนมันลูกครึงไม่ึงกากประเทศนนตั้เป็นว่างเงินประตังปพ่อตั้นี้ตั้มีเลยพอได้ว่าพ่อพ่อใเหมาะกับอรต้าอาเจ้ากินแล้วกินตำหมักแตงแต่เสิห้องนี้กันออกอกออกบ่คเห็นเรียบร้อยเมื่อกืว่า้นไอกยทำอะไรดิมยำดมกระบังอย่างนีนะฮะบอกแต่มันตองเป็นใบขึ้นนี่ตองกอได้เต้นกับว่าสุดยอดและ ปลาดเบอร์ก็พบอยิงก็ยิงเนาะมันไดมันมันเห็ดจออยู่สิกาได้ยังบ่ได้สระเต็มมอแล้วานนีถามโตแไม่มักะโตโอ้น้องพันประหลาดบวตลกก็พานประหลาดเนาะันประหลาดหรือ่ใส่ชุดก็เป็นชุดหมแล้วเรอเอาน้าไมนาดมเคยท้องไปแล้จ้แห่งกเจ้งเราเหลมถอป้องนึงเนาะเอาอ เออพอเป็นยาวแล้วสมมอตรลกจะเบาค้นพังหนดมันจะพังหนดนะอือมาพันโดยโดยกินกระหอก่นี้ก็ตัวนึงพอะแล้วกินอะไรเอาเวาเนมันจะกินอะไรทํนไดขึ้นใชบมได่กินเดี๋ยวได้ก็กินบไดดก็กินอยางล้วเคียงเนี่ขัดมัทนาเ้าเวเบากันเยกรลินบัติจักจุบานยังเราขืนไปเราเบา มันบุ้ยไฟต่อย่าวันที่ไปโคต่อย่าสูตรน้ำมันมันช่ตายอยู่อยู่อยู่ไปหามันมีกระไฟบ่อสัตว์ทามมันหันมาพระผู้ดัจ้าแดงนวลพวกกไฟอ่อนนี่เลวนี่เลไม่ทามันเรื่องบ่เสือเรื่องเราคือบ่ต่อเลดนะมันบอกปัานี้มันว่าเจ้าอย่าบอกให้เด้่องมันเจ้าจะปากมันว่าใครอยู่ยังบอกอยู่เออมันบอกของยันมันปิดปากเลยจะคจะฆ่าเห่าเห็นนี่เนาะของมอเนี่ยผัดบริยานเด็ของเขียวบุ้ยไฟต่อย่าเด็ ย่างดมดมไปก็คืนกังคื้ว้เนาะก็คิดว่าคนเะคิดว่าคนยังคิดกันนะไปขอไปเอาไฟตอยญ้าน่นก็ซื้อไมหสั่นมีมีหรอะอ่ตอยาสูบเน่าะมันก็หันหนามาามันเป็นเล่าในหูดังมันดีมันว่าเชือกใต้บ่มอนอะไรกันเอยาเราขมี่ลยมันว่าใครยังทนอยู่นะเจ้าอย่าปากด้วยเจ้าอย่าโบกไฟอ่ะ บอกว่าไหนแล้วเราบอกเออปิดปากบอกอะไรมั้ยอย่าอย่าปากหน่อยบวชลุเรื่องหน่อยเด้อแม่งเรน่องมันก็บวชเหตุยังไงน้องแบบไปอาลาบตามโมล้านเข้าว่ะมันคือทำชิ้นไปนะเพราะว่าคนผอมมันจางมันบอกแม่มันจางมาให้บอกใครแะไรมันจางที่มันทำมั่งแท้ๆนี่มันบวชมันเจ้าอันนี้มันปิดปากเลยได้มันสูบมันจางมันบให้เฮ็ดว่ามันสวบแล้วก็เราบอกลุงคนนี้ว่าใครอยู่บอกลุงเรื่องแล้วว่ามันปิดเลยแล้วมันอยู่ในบ้าน เล่าหันบูเดมินคนบ้านเนี่ยทหันแล้วก็ลงมาเลยลงมาอยู่บ้านห้าพี่มันบดเสือมันอยู่ใกล้กันเลยอกเออใครมาอยู่ใกล้อ่ะมันสีเมียนเนเพื่นกันอยู่บ้านเดียวกันอยากแล้วอย่ามันเมียนคนเดียว ทำลายหลักฐานได้นาดไนคนอื่นว่าฐนนอกคนอื่นบ้านมันก็ว่าบักนี่มันกับโบยานกูได้นีเขาเป็นตัวคอตัวให่สูบเนีมีกระไฟบ่ววาคนมีกระไฟใช่บริเวไนขาเล่ามวเล่าเรื่องเป็นลลับในหูดังี่เห็นในหมู่บ้านแถวบ้านนอกมัน่าจะเห็นดูเาว่าเาแตได้ว่างนแ เม่นอะไรนะเราว่าอ้ยหลายคนเปิ้ลกล้าบอโอ้ยบวกขาดอ่ะห้าสิบหง่ายตึงแล้วบนระดาษเล่าก็อนจนพระพระไปตั้งคางเลยก็ได้ปลากระเบนได้เจอหมดได้น่จะเจอมันหลายคนเจอนะไผ่แบบนี้แต่ว่ามันมาไว้ใจเบิ่งว่ามันแมนยังมันยังโบหูเลยยังเนาะคอยคิดยั้งเดี่ยวค่อยอันปอบมันก็ปรแมานที่มันไปแบบนั้นมันไม่ได้คิดเฉยครับบูชาคิดว่ามันไม่ใช่ว่าเครื่องเขาเลยมุ่นดำไปจใช่ไหมพอปล่อยออกหากินได้มุ่นดำเป็นเพราะจังหวะมัน เห็นคนเลยมันเขามาเยห้าลกมันตั้มเรียบร้อยกาตั้มไปแล้วเลยเนาะมันดาเขาเรียบร้อยปวดดเลยยันแม่ยูมีส่วแต่ว่าเลเลเงามันิมห้าเนยังเห็นใช่ไหมเดี๋ยววันมกยาว่าจอผาอยู่มันตั้งมันชิมาเอามาบอกาอยู่ในดวงดวงแชงเขาขึ้นช่วงเติบโมงเลยโอประมาณอะไรมันไปประมาณนั้นได้เลิกได้เออตามกูใหม่ โอ้เขากังานทาแล้วเพราะว่าพวกมุนดำมีมุ่นนำเขาจะปล่อยไปตามอาชาติให้มันหากินเี้ก็น่าพอจังแข่งไม่ก็บูซื้อ2คนล็อกเลยอยู่จังนอก สอคนกุ้มเลยหลดบ่แพ้เนาะเฮ้ใช่กุ้มแค่มันอยู่เถิงกุ้มแบบลูกเลือเห็นนี่นะว่าไปขอต่อยาสูบพันหนาว่าเป็นเล่าบ่แพ้บ่แพ้บ่แพ้กุ้มมันได้ยังไงบ่แม่นว่าเลาสิกุ้มพูื่นพ่นกุ้ม่ตเป็นกระอกทิ้งในกระโตแต่ว่าเอาเห็นไปว่าหูบักนี้มันกลัวเหรอเนี่ยน้นมันมันมันคือคนที่แบเจากกุ้มเนาะอย่ามันไปลายใหม่ไปเป็นโตหรือจุกวดอบนี่ยงว่ามันไปโตเนี่ยแ้าหุ่นออกเน่หุ่นดังี้เราอ่ะปอบตู้เงนี่มันมีลายยเน ดูทูด้วยหรอเวลามันหายใจมันแดงว่ะคุณเล่าโอ้เมนแมนเนี่ยหันมาผมมันทูนทุระว่ะหรือไว้แล้วไปก็เรากจะได้ว่าเราทุนเติบได้เแถวไหนเรากระเพาไม่ได้แล้ว่ะยาเร้ยว่าขมีแล้วหรอว่ะเราจะได้ว่าเราทุนเติบจะได้ว่าเราทุนเติบต้นนี่ไปขวดซั่มเนี่ว่าขอตัวยาสูบแน่ว่ะมันก็เฮิงเติบหันจะมีก็ไฟบ่มันก็หันหนาปั๊บเลยว่าทามีก็ไฟบ่ ผมไปเห็นในเล่าในหูดังมันก็ยาแล้วอะคุยมีแล้วเจือกตายเลยเนาะคุยคุยมีอยู่คุยคุยลื้อหมดว่าเพราะก็เจิดไปเลยนี่ว่าเป็นไงวะใครคนเห็นเด้่ยคนเดียวใครยุ่มันยังมีคนเจอเนาะการต้องไปกาดขึ้นหรือเปล่าตัวตัวเห็นหนเห็นได้จุงว่าต้องรื้อเพื่อไพ่ตายยาเนาะไปเจออยู่กันดงเห็นอะไรสมุดวะสามจอกจะเห็นเนี่ยเราเอพระเอกมาเลยแล้วคุยยจากลายวะแข้งเลยท่ารคนเคยยาเราก็ทุนเติจอแรงโปเป็นเล่นโปเป็นจะไปเห็น ตัวเลนบมได้ย่าไปคืดเป็นกรแมนนแลลวคันวมาญาตนบ่ได้ฉันแข้งมันแห้งิบแตะมเอรเาจะมาพาออกมาเลยฮะตู้ข้าวปบเบิ่งจตุตบ่เออเบิ้งใตตกกระทางเดียวลงครับลงไปนึงกับูแต่แต้มาถีกันนั่นนะปกคอนก็สิ่งเลยุดวเราหิวนอนคึดนี่ยปอนก็จะสมงเลยไ่นไผกันยางต่ออีกตบ้านรจอดเขาต